โอเค มื้อนี้เราก็จิมาเฮ็ดอีเวนต์ summer เด้อหรือว่าอีเวนต์หยังบ่แหละ ที่แท้มันมาแต่โดนละข้อยหากะจิลงมื้อนี้ นี่ ตอนนี้ข้อยกำลังจิวาง นี่ อุ้ย วางมะเขือเทศ ตอนนี้ข้อยใส่มะเขือเทศเป็นหลักเด้อทุกคน มาเบิ่งนี่แหม แต้มใส่สองร้อยยี่สิบเจ็ด เบิ่ง ตอนนี้ได้เท่าใดวะ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนี่ นี่ทุกคนมาเบิ่ง นี่ว้าวมะเขือเทศแบบโคตรหลาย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 หดน้ำมันก่อนเว้ย โอเคเฮาจิใส่อันนี้แหละในการเฮ็ดนะ โอเคหดน้ำมันแล้วก็เก็บไป ตอนนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่มาได้ประมาณเท่าเดิมวะเจ็ดพันแล้วค่อยก็จะมาซื้ออันนี้ก่อนแล้วก็เอามะเขือเทศมาซื้อต่อ โอเค ใส่ใส่มะเขือเทศแล้วแล้วโอ้ยเหี้ยค้างแท้วะเอิมค้างเกิน โอเค ตอนนี้เราก็ได้ประมาณเท่าเดิมแหละ แล้วก็มาเซอร์มือ โอเค ใส่แล้วแล้ว นี่วุ้ยโคตรหลายเลยเหี้ย ตอนนี้เราก็จะได้แล้วเด้อเราก็มาเสิร์ชต่อไปเรื่อยๆเสิร์ชไปเรื่อยๆเด้อ โอเค ตอนนี้ได้ประมาณเท่าเดิมแล้วบุแหละ ประมาณหนึ่งหมื่นละสองพันแล้วเนาะ ถ้าเกิดอันนั้นเราจะบ่ได้อันนั้น แบบจังเลยถ้าเกิดหนึ่งหมื่นสองพันเราจะได้ Easter egg นั่นแหละ ตอนนี้ข้อยก็ได้ Bee egg แล้วก็ได้อันสับสปริงเกอร์เนอบุแหละ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้เด้อบาย อู้ว้าวว้าวว้าว